ฝนเอ่ยฝนตกเสียงดังจุงเลยได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชม ฝนนี่แบบแล้วกูจะ cast เกมยังไงแล้วกลัวไฟดับจังเลยอ่ะโอ้ยเย่ นี่ไหมครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ฟังชัดๆเลย โอ้โห โอ้โห พอ ปิดก่อน ฝนมันตกคุณผู้ชมครับนะ มันมีเสียงแทรกเยอะไม่ cast รอฝนหยุดนะเดี๋ยว cast นะ โอเคจ้านะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ WGC นะวันนี้มาอยู่กับเกลแทงมาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่าTVP T50/51 นะขอเรียกว่า TVP 70แล้วกันนะครับนั่นก็เป็นรถถังของนักสาววิจัยเช็กโกสโลวาเกียนะครับ นะเปิดมาตามนี้เลยครับมีสายเดียวนะก็ไม่เคยเล่น <laughs> คิดยังไงอยาก cast ก็ไม่รู้ <laughs> นะมาดู status ก่อนแล้วกันนะครับนะความทนทานที่ 1,800 ครับ ถือว่าน้อยๆยังไงไม่รู้เนาะนั้นน้ำหนัก40 ตันกำลังเครื่อง 1,000 ครับดีมากครับวิ่งเร็วนะความเร็วสุด60นะหมุนตัว54เร็วมากครับนะกอดตัวถัง65 40 30เกาะป้อมปืน180 60ก็ อาจจะโชคดีในบางครั้งจริงๆในบางครั้งอาจจะน้อยครั้งเลยก็ได้นะครับนะ <laughs> มาดูปืนครับเป็นปืน100นะครับ100 มม.ครับก็เป็นปืน magazine นะครับบรรจุหน้าต่อหน้าถังกัน 1.5 วิ นะครับเร็วมากครับแล้วก็ความเสียหายที่320เจาะเกราะที่218ครับผม ก็แม็กหนึ่งก็ประมาณทำความเสียหายประมาณ 1,000 ประมาณนี้ครับนะโหลดกระสุนแม็กหนึ่ง25 วิ ถือว่าโหลดเร็วนะครับ โอเคเดี๋ยวได้ลูกทองเป็นลูกหินนะจ๊ะโออีอูอีโอเคเดี๋ยวเด็ก ความเร็วเหมือนป้อมปืน36นะระยะการมองเห็น410โอเคเลยไกลมากครับผม แล้วเด็กมาหมดแล้วนะเร็วไหม นะขอบอกเลยว่าเล่นไม่เป็นนะครับนะเล่นผิดเล่นถูกก็ขออภัยนะครับเราไม่ได้มารีวิวนะครับเราจะเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ <laughs> ไม่เคยเล่นด้วยลุย โอเคจ้าเรามาอยู่ในห้อง tier 10นะครับนะอาจจะจร ของเราโอ้โหรู้สึกว่าเสียเปรียบนิดนึง โอเค รถถังหนักเขาเยอะจังเลย ไม่เป็นไรรถยานก่อนแล้วก็เยอะเหมือนกัน <laughs> รถใจเย็นใจเย็นสงครามยังไม่จบเลยเพิ่งเริ่มด้วย fuck matchmaking แน่นอนครับอย่างนี้ ไปไหนดีครับเล่นไม่เป็น ฮัลโหล city รับทราบเลย นะผมจะเล่นตามแบบฉบับรถถังกลางเยอรมันผมแล้วกันนะครับ <laughs> รถถังกลางประเภทอื่นนี่เล่นไม่เป็นเลยนะครับ นะนี่ความเร็วประมาณนี้ครับนะวิ่งไปเดียวก็ความเร็วสูงสุดแล้ว โอเค วิ่งเร็วดี โอเค ปิดชื่อก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ลกตามันยาวๆยังไงไม่รู้ โอเค ปืนหุบเล็กดีเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ อาจจะเป็นรถถังที่เหมาะกับการสไนละมั้ง แอบแอบมิดๆหน่อยแล้วกัน <laughs> กลัวเหลือเกิน ทางซ้ายนี่โคตรโล่งเลย รถถังกลาง2คัน โอเค ใช้สอยประหยัด ไม่มีใครผ่านเลยเหรอ ฮัลโหล 1 1 1เอ้ยโอ้ยโอ้โห ไฟไม่ขึ้นด้วยคุณผู้ชม อุ้ย ดีดี นี่โอ้โห ยิงไม่ทันวะ อยู่ๆก็โผล่มา มายังไงวะ ถ้าเราเข้าไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้น 1 2 3 4 5 5 คัน 6 ISM 7 8 9 จอน เหลือ6คันอยู่ไหนวะ 6 คัน 6 เหลือ5คันครับ โอเค ผมว่าเราเข้าเมืองฮะ ISM อยู่นู่นครับ อย่ามีนะเว้ย ไม่เอานะเฟย ไม่เอานะเฟย ดูบุกก่อนนะ ดูกด help me ก่อนนะครับ เพื่อสวัสดิภาพครับ ถ้าเราชนประตูนี้ไปนี่จะมีอะไร จะเอ๋เราไหม เราเล่นไม่เป็นนะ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 เล่นตาแรกเลย ชนแล้ว ไม่มี มีไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มี ไม่มี งั้นกูใส่ IHM เลยนะเว้ย หมดแม็ก เอาหาย เนี่ยวะ IHM IHM โย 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 โอ้ โอ้ ซ่อม ซ่อม ไปแล้ว ไปแล้ว ขอโทษครับ โอ้ย โอเค เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเย็นโว้ย โอ้ย โอ้ย แม็กหนึ่งหนึ่งคันเลยครับ เทียร์8แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง 5 4 3 2 1 1คันครับ 2เอ้ย ตูดมา ไอ้บ้า อยู่ทำไมเล่า ขอโทษครับ ขอทางหน่อยครับ บังกระสุนให้หน่อยนะเฟ้ย WT เปลี่ยนที่อยู่แป๊บหนึ่ง ซิกแซก รถเรานี่ความเร็วได้เปรียบ แมตช์แรกนี่ก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าเราก็ทำได้เยอะดีนะ ไปไปไป รถถังช้าๆ ลงไป อย่าขวางเว้ย ว้าย ว้าว ว้าว วู้ ปาสไม่เข้าช่างมันก่อน กระสุนไม่พอเลย เอา เล่น เอาได้ 2นัดอยู่ เดี๋ยวจอนครับ เดี๋ยว กระสุนไม่พอ เอา T10 แล้วกัน เดี๋ยวไปไล่ล่าจอน โอ้โห เลือดแค่นี้ ไอ้บ้า ขอเธอ ด ขอบคุณครับหลบกันนะหลบกันนะ เดี๋ยวจอนี่เสร็จตูหมดเลย SGA 2ดีกว่าไหมหรือเอาจอนดีผมกลับไปบ้านดีกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับแต่จอนนี่ก็อย่าจะตบกูนะเฟ้ยอย่านะไม่เอานะเว้ย SGA 2ตัวมาแล้วอย่านะมึงตูดนะไม่เอานะเว้ย โอเคเพื่อนจัดการเลยผมไปเอา SGA 2เองเหลือเลือดให้กูยิงบ้างขอสัก1,000เลยโอ้800ก็ได้ พอเถอะพอเถอะอย่ายิงเถอะขอละนะ damage ทั้งนั้นเลยเนี่ยของชอบเลย โอเค ลาก่อน โอ้ผมว่ามันเล่นง่ายมากเลยคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมสนใจรถแม็กที่ เข้าออกเร็วๆแล้วก็เป็นสายหลอยอย่างแท้จริงนี่ผมแนะนำคันนี้เลยครับ สุดยอดมากครับ โอเคจบไปแมตช์แรกเหลือแมตช์เดียวดีวะแต่มันจบเร็วไปนะ จ้ะ โอเคครับก็ยิงไปทั้งหมดกี่นัดฟ้ายิงไป16นัดยิงเข้าทุกนัดเลยนะครับ เจาะเข้า13ครับเพราะเป็นปืนที่แม่นยำมากนะลืมดูความแม่นยำเลย 0.35 เล็ง 2.1 อุ้ยเจ๋งดีนะเร็วเล็งเร็วมากเลย โอเค ดีไหมคุณผู้ชมเริ่มสนใจยังผมก็เริ่มสนใจแล้วนะอุ้ยแม่งเล่นง่ายว่ะสนุกอะเล่นครั้งแรกกันเนี่ย ไปแมตช์2ดีไหมโอเคดีแมตช์2ดีกว่าลุย โอเคคุณผู้ชมรอบนี้นะผมขอมาอยู่กับ replay ของเจ้าของรหัสแล้วกันนะครับนะจะได้เห็นการเล่นที่นะชำนาญโดยรถคันนี้มากกว่าผมที่เล่นไม่เป็นนะครับ <laughs> นะอยู่ในด่าน ฮิวเมคอมนะครับ ใช่ไหมวะใช่นะครับห้อง 70จ้า โอเค นั่นนะมี <laughs> พี่เขามีเล่นกล้องด้วยโอ้โหนะ โอเคครับดูเหมือนว่าเขาจะมาก็เป็น platoon 3คนนะครับ จะไปไหนเอ่ย อ๋อโอเค นะก็รถกลางนี่นะ เราควรจะหาตำแหน่งที่เราสามารถ support เพื่อนได้ต่อเนื่องนะครับอย่างเช่น ด่านนี้ก็สามารถออกไปอยู่รอบนอกเพื่อยิงคนบนภูเขาได้นะครับอย่างเงี้ย โอเคดูซิพี่เขาจะเจออะไรไหมเจอสเปนเซอร์ IC ครับ ยิงโดนไหม1นัดครับผม อีกนัดไหม ไม่โดนครับผม โอเค นะคันนี้โหลดกระสุนที่23วิ25วินะติด skill ว่า23อะไรพวกนี้ โอเคเหมือนพี่เขาจะต้องการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเพื่อสามารถยิงรถถังเล็กที่แอบอยู่ข้างนี้ได้นะครับ โอเคดูซิเขาจะไปไหนกัน 13.75สเปเซอร์ซีตาแล้วครับผม 13.75 เลื่อน600โอเค เริ่มกระตุกเริ่มกระตุก เจอแล้วครับผม ยิงไว้1 2โอเค2นัดตายเรียบร้อยนะครับในการเล่นTVP คันนี้ tier 10นะครับก็เราควรจะมีกระสุน4นัดตลอดเวลานะครับเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการยิงของเรานะครับ โอเค มันโหลดเร็วอยู่แล้วโหลด25วินะเราโหลดกระสุนไปเลยหากระสุนเราไม่ครบ4นัดนะแต่ว่าดูจังหวะด้วยนะครับไม่ใช่แบบ AR ก็โหลดนะครับ โอเคข้างหน้ามีอุ้ยข้างบนนี่เยอะเลย มี140ครับ แต่นี่ยิงได้ไหมเอ่ย ยิงไม่ได้จ้า โอเคครับเจอ Object 26อะไรวะ263ครับ1นัดครับยิงไม่โดนครับผม โดนแล้วครับ อีกนัดครับโดนครับผมเก็บ damage ไป989ครับนะตอนนี้ damage 1924ครับผม นะดูคนอื่นเล่นนี่เพลินๆดี <laughs> นะข้างหน้ามี WG Up Panzer 4 พี่เขาจะทำอะไรไหม ข้างบนเขาอีกเยอะเลย เหมือนจะยิงไม่ได้นะ โอเคต้องจัดการตัวปัญหาก่อนครับ1นัด2นัดโอเคจ้า เจอ Leopard ครับยิงได้ไหมยิงได้1นัดครับผม ยิงโดนไหมวะน่าจะโดนละมั้ง ไม่โดนมั้งโอเค ตอนนี้ก็รอโหลดครับ ตอนนี้สกอร์3-2ครับนะเลือดถังกัน 4,000 ครับทีมเราเป็นฝ่ายได้เปรียบ 4-2 แล้ว โอเคอีก8วิครับ5 4ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมใจเย็น โอเคมาพร้อมแล้ว CGC เจ้าเฮ้ย1นัด ยิงโดนไหมไม่รู้ มี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยจะเอ้ยอ๋อ เอ้ยน่าโดนได้ไงวะ โอเคนะตอนนี้เก็บไป3 kill ครับ damage 3,051ครับผม นะจะเห็นว่าการเล่นของพี่กับผมนี่นะครับค่อนข้างต่างกันเยอะเลยครับเจ้าของรหัสนี่เซียนมากครับ <laughs> นะรถเขานี่หว่านะครับไม่ใช่รถตู โอเคตอนนี้สกอร์5-4ครับ บนเขาแตกแล้ว โอเค บ้านน่าจะไหวอยู่ นะข้างหน้ามีE4 ครับนะตอนนี้กำลังโดนลุม นะ E4 เอาไปเลย เอาไปเลยโอเค โหลดศูนย์ครับ โอเค Leopard 183 IS7 ทางไหนดีวะ นะนี่ก็ดู replay สดๆนะครับเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนะเพื่อความ สดในการพากย์นะครับ โอเค GLC ตายครับเดี๋ยวเลี้ยวผ่าน Leopard นั่นแหละ <laughs> ช่าง นะเลือดเท่าไหร่เนี่ยโอเคเจอย่าเฮ้ยนะมาอย่างรวดเร็ว มาแล้วมาแล้ว1นัด2นัดง่ายๆ easy kill โอเค โหลดศูนย์ครับ นะตอนนี้สกอร์10-8ครับผม โอเคฆ่าไป6คันแล้วปัดโทษ โหดเฟ้ยโหดจุง ด้านบนมีT19 STB S7 183อยู่ข้างล่างครับ จะเจออะไรไหมขึ้นข้างบนเนี่ย STB ข้างบนครับผมเลือด937ครับ กำลังไปกำลังไป จะถึงแล้ว โอเคโอเคเอ้าโดนไป700ครับเลือดเหลือ200กว่านั้นเดียวตายแน่นอน บึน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 นาที19รู้สึกว่าจะลงไปแล้วนะเมื่อกี้เห็นมันวิ่งลงไปข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย STB เอา9-10 10-9นะแต่ว่าเลือดเราเยอะน่าจะได้เปรียบอยู่แล้วล่ะ มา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  STB จะเอะ อยู่นี่ มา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 เอาไปเลยโอเค นะ7คันแล้วครับผม ด้านหน้าจะมีอะไรไหมฮัลโหลฮัลโหล1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกชิบหายแล้วโอ้ย น่ารอดมาได้ก็บุญแล้ว นะดีนั้นโดนตีตะขาบนะถ้าโดนตัวเต็มๆนี่อาจจะมองขี้ได้นะครับ <laughs> อันนี้ยิงไป 4,800 ครับ damage 4,800 ยิงไป8คันครับ โหดศาสตร์ โอเคไปต่อไปพี่ ขับต่อไปเลยนะเจ้าของรหัสคนนี้ครับนะขอเรียกพี่แล้วกันS7 คันเดียวครับ S7 กับ T19 T19 น่าจะม่องแล้วล่ะนะไปอยู่กลางดง โอเค S7 S7 มาแย้วมาแย้วฉันมาแล้ว ฉันมาเบลโอ้ยอย่าขวางสิครับเพื่อนจ๋า นะ damage 4,800 นะหมด max น่าจะตายอยู่มั้ง มามามา โอเค ไฟขึ้นจ้า เพจล่างครับ1นัดเข้าแล้วครับผมไม่เข้ายิงผิดเอาโอเคอีกนัดหนึ่ง เอาไม่เข้าอ่ะ โอเคครับ damage 5,000นะ374ครับผม โอเค <laughs> น่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เอา replay คนอื่นมา cast นี่ก็เพลินๆดีนั่งดูเขาเล่นนะก็จะเห็นว่า TVP นี่ หากเราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่เราได้คล่องๆนี่เราสามารถต่อศัตรูได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าปืนนัดหนึ่งนี่ห่างกันแค่ 1.5 วินะครับทำให้เราสามารถเข้าออกจุดปะทะได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็สามารถช่วยเพื่อนได้เร็วด้วย โอเคแล้วก็ด้วยความคล่องตัวมุมกดแล้วก็อะไรของมันนี่ก็ทำให้เหมาะเป็นรถถังสามารถไล่ล่าในท้ายเกมได้ด้วยนะครับผม นะสามารถใครสนใจก็สามารถวิจัยกันมาได้นะจ๊ะนะก็จะไม่ยากหรอกนะดูพี่เขาเล่นเอา <laughs> โอเคขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับนะก็รถถังคันต่อไปจะเป็นคันไหนนะครับก็นะเรามาติดตามกันนะครับผมนะวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนะพี่เขาไม่ได้ถ่าย screenshot ว่าได้เงินหรืออะไรไปด้วยนะครับก็ขออภัยไปด้วย บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย ไฟขึ้นแล้วโดนนัดหนึ่งหรือเปล่าน่าจะนัดหนึ่งนะ เลี้ยวผ่านครับเลี้ยวผ่านเออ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  เออ เออเออ เออ help help me help โอ้โหลื่นลื่นปืนลื่นปืนมันสั้นไร โอ้โหยิงกูเข้าไป กูจะรอดไหมเนี่ย ดันแล้วดันแล้วดันแล้ว ดันแล้ว